สวัสดีครับเพื่อนๆคนบ้าเกมทุกๆคนพบกับผมนนท์ AS Gaming กันอีกครั้งนะครับและอย่างเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมา solo rank กันนะครับกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า biron ในตำแหน่ง offlane นะครับหลังจากที่เพื่อนๆเคยถามผมว่า marja แพ้ทางตัวไหนบ้างนะครับเกมนี้เจอ marja ผมลองหยิบ biron มาแก้ทางดูนะครับจะแก้ได้หรือเปล่าครับไปดูกันครับเพื่อนในทีมเกมนี้ก็จะมีวีร่าในตำแหน่งเลนกลางนะครับเอลสูเป็นเลน carry ครับอาริสเป็นโรมมิ่งนะครับและ jungle เป็นซานิสนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ของที่ผมจะออกในเกมนี้นะครับ 1 รองเท้ากันสถานะนะครับ ออกมาเป็นชิ้นแรกเลยครับ มันกันเวทได้นิดหน่อยนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
2 เป็น Broken Spear นะครับ 3 เป็น The Finisher นะครับ ชิ้นที่ 4 เป็นทอยนะครับ เอาไว้แก้ทาง marja เลยครับ ชิ้นนี้ ชิ้นที่ 5 เป็น Shield of the Lost นะครับ ตัวนี้ก็แก้ทาง marja สายตีเร็วได้อยู่นะครับ และชิ้นสุดท้ายเป็น Oni Arm นะครับ ไว้เร่ง damage ช่วงท้ายเกมหน่อยนึงนะครับ เอาละครับเกมจะเป็นยังไง จะสู้ marja ได้ไหมนะครับแผนนี้ marja โกงเหลือเกินครับ ลองเอา biron มาลองแก้ทางดูนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวสรุปบทสรุปผมจะสรุปให้ดูในท้ายคลิปนะครับ ไปชมกันเลยครับ
แผนการง่ายๆตรงไปตรงมา ประสิทธิภาพที่สุดหมายถึง ทำซะ
First blood!
การยอมแพ้เท่ากับความล้มเหลว ปล่อยให้พายุนำทาง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have been defeated. An enemy has been defeated.
แม้จะเจอความล้ม เหลว
Dragon and Slayer
ข้าก็จะเดินหน้าต่อไป
have appeared.
An ally has been defeated.
คิดจะหนีไปไหน แผนการง่ายๆตรงไปตรงมาถึงจะมีประสิทธิภาพที่สุดข้าหมายถึง
กลับไปกันบ้านก่อน
Slayer has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตัวที่ขาด
Dragon has been defeated.
การกระทำเจ้านั้น ไร้ซึ่งความยุติธรรม ฮ่า ตาได้กำหนดราคาเจ้า
An enemy has been defeated.
ทำตัวขี้ขลาด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ให้พายุนำทาง คิดจะหนีไปไหน ทำตัวขี้ขลาด
An ally has been defeated. Ultimate! Shut down!
คิดจะหนีไปไหน ทำตัวขี้ขลาด สายฟ้านี่ไหม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทำสิ่งที่ถูกต้อง ให้พายุนำทาง
You have defeated an enemy!
กำลังไป กำลังไป
จะหนีไปไหน เอาค้อนไปกิน การกระทำเจ้านั้นไร้ซึ่งความยุติธรรม ฮ่าแต่โชคชะตาได้กำหนดราคาที่เจ้าต้องจ่ายไว้แล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ตัวที่ขาด ให้พายุนำทาง สายฟ้านี่ไหม ตัวที่ขาด
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy ultimate. Your tower has been destroyed. Ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทำตัวขี้ขลาด
Onslaught.
มานี่ไหม ข้าจะทำสิ่งที่ถูกต้อง
An enemy has been defeated.
ทำตัวขี้ขลาด
An enemy has been defeated. Shut down. Enemy double kill. Enemy triple kill. Enemy quad kill.
Nice assist. Slayer has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เจอความล้มเหลวข้าก็จะเดินหน้าต่อไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตัวขี้ขลาด
Your tower has been destroyed.
ไฟฟ้านี่ไฟ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ถอย
สำหรับข้า
An enemy has been defeated.
โชคชะตา
An ally has been defeated. Enemy bloodbath.
จะหนีไปไหน
Shut down.
จะหนีไปไหน
An ally has been defeated.
ทำตัวขี้ขลาดการยอมแพ้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Your tower has been destroyed.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไฟฟ้านี่ไฟ
You have been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แม้จะเจอความล้มเหลวข้าก็จะเดินหน้าต่ออัปเกรดเรียบร้อยเข้ามา
Holy Dragon has been defeated.
จะหนีไปไหน พ้นไปกิน
Enemy dominated.
ทาง
故乡对我而言，比起地方的港湾，更像是命运的征途。
Shut down!
ออนไปกิน
An ally has been defeated.
การยอมแพ้เท่ากับความล้มเหลว
รีบไปกันป้อมก่อนโจมตีป้อมศัตรูเลย
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
แผนการง่ายๆตรงไปตรงมาถึงจะมีประสิทธิภาพที่สุดข้าหมายถึงลงมือทำซะ จะหนีไปไหน แม้ข้าจะทำอะไรโง่ๆ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
คนขี้ขลาด
Double kill! Triple kill!
ทำตัวขี้ขลาดข้าจะทำสิ่งที่ถูกต้อง
Shut down!
ตัวขี้ขลาด
Enemy double kill! Shut down! You have been defeated. Enemy double kill! Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
แม้จะเจอความล้มเหลวข้าก็จะเดินหน้าต่อไปการยอมแพ้
ถอย
ทำสิ่งที่ถูกต้อง
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ถอย
แม้จะเจอความล้มเหลวข้าก็จะเดินหน้าต่อไปความเชื่อของคนหมู่มากหาใช่ความจริงเสมอไป
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
故乡对我而言，比起避风的港湾，
Your team has destroyed a tower.
ตัวขี้ขลาด
An ally has been defeated.
คิดจะหนีไปไหน
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ในของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
หนีไปไหน
Double kill.
ทำตัวขี้ขลาดข้าทำสิ่งที่
Your tower has been destroyed.
เคลียร์คลิปเลนมังกรที เคลียร์คลิปเลนมังกรที
Your tower has been destroyed.
ทำตัวขี้ขลาดทำตัวขี้ขลาดทำตัวขี้ขลาด ตานี่ไปปล่อยให้พายุนำทาง
You have been defeated.
ถอย
Ultimate! Shut down! An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ถอย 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 ถอย
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
แม้จะเจอความล้มเหลวข้าก็จะเดินหน้าต่อไปทำตัวขี้ขลาด
Infinite Slayer has been defeated.
คิดจะหนีไปไหน
เคลียร์คลิปเลน Dark ที
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ภาพที่สุดข้าหมายถึงลงมือทำซะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูก ปล่อยไปยังเลนกลาง
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ข้าจะทำสิ่งที่
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะครับ เกมนี้ carry กับ โรมมิ่งเราเล่นไม่ได้นะครับ แต่ offlane ก็ยืนได้ครับ สู้กับ marja ได้ครับ เกมนี้ผมก็ได้ 8.2 นะครับ MVP เกมนี้ก็ได้แก่วีร่านะครับ สกอร์เกมนี้ก็ได้ 8.2 3 คนเลยนะครับ มี biron ซานิสและวีล่าแต่วีล่าได้ MVP นะครับ สกอร์ของผมเกมนี้ค่า 9 ตาย 6 assist ไป 6 นะครับ แล้วครับเพื่อนๆคิดยังไงยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับ ส่วนคลิปนี้ขอลากันแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ